ครับสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้อง GoodIdeaTV นะครับที่อเมริกาแคนาดา阿拉สก้าฮาวาย วันนี้เรามีอีกหนึ่งความดีใจนะครับของลูกไข้นะครับจะบอกว่าเป็นลูกไข้ซึ่งเป็นญาติกับลูกไข้ของหมอแก้มหอมอยู่ที่อเมริกาสวัสดีเจ้าพ่อสวัสดีเจ้า ชื่ออย่างเจ้า
ชื่อสีไว
ที่ไว้นามสกุลอย่างเจ้า
ชื่อนามสกุลโลวัน
ล้วนนะเจ้าแล้วเอื้อยมาเจ้า
แม่ก็ชื่อเฮ้า
นี่เรียกแม่ไม่ได้นางสาวอยู่เลยนั่นน่ะเจ้าซื้อเฮาแล้วเป็นญาติกับทางอเมริกาชื่ออะไรเจ้าคน
ชื่ออันคำเมืองแสงพระจันทร์
คำเมืองแสงพระจันทร์นะเจ้าก็แนะนำยามาว่าให้ลองใช้ยาชุดไปของหมอแก้มหอมนะครับใช้ไปกี่ชุดแล้วครับ
ใส่ไปสามสุด
สามชุดมียาล้างปากไขหลังแม่นบอมีเทวดาล้างพิษกบเขียวแล้วก็เป็นขวดบีบแม่นเจ้า
ขวดบีบยังบ่ทันได้ใส่
อ่ายังไม่ได้ใช้แล้วก็ไม้หน่อสวรรค์ ตอนนี้อาการของพ่อเป็นไงบ้างครับ
อืมแต่ว่าก็คือจะดีขึ้นเพราะว่า
อืม
มันบ่เมื่อย
อืมบ่เมื่อย
บ่เมื่อยบ่บ่เมื่อย
เจ้า
แต่ว่าธาตุเบื่อก็ยังขึ้นอยู่แต่ว่ายา ตรงนี้พ่อก็ยังกินอยู่
เจ้ามันให้กำลังเนาะมันให้กำลัง
ก็สิอาจจะหายเนาะ
เจ้าเจ้าแต่ว่าเช็คเลือดตลอดก็ดีขึ้นใช่ไหมเจ้า
ครับ
เนาะเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นข่าวที่ดีคราวเนี้ยแม่เป็นคนจัดยาให้ลองอธิบายให้ฟังหน่อยว่าเวลาจัดยาให้พ่อเนี่ยจัดยังไงบ้าง
แม่เป็นคนจัดยาเป็นยาที่เพิ่นให้กินก่อนอันนะกินก่อนอาหารกินตอนเวลาท้องว่างแม่จะกินนะพ่อกิน
เจ้า
สุดทำอิฐแล้วรู้สึกเลยรู้สึกว่าดีขึ้น
เจ้า
กินกินยังบ่ทันได้หมดสุดได้กินครึ่งนึง
เจ้า
กินครึ่งนึงแล้วก็รู้สึกว่าพอหันแล้วก็บ่เมื่อย
เจ้า
บ่เมื่อยกินข้าวกินน้ำได้แล้วก็ตนโตบ่บวมบ้างแล้วก็หัวทั่วแล้วก็พ่อก็
อืมเจ้า
มีอาการเหี่ยวได้หลาย
เยอะได้หลายน้ำมันระบายออกได้เยอะขึ้นไตทำงานได้เยอะขึ้น
แม่น แล้วเป็นอย่างนั้นแล้วพ่อก็เลยกินมากินมาได้ได้สามสุดละสามสุดแต่ยังบ่ทันหมดดอก
อืม
สุดที่สามนี่ยังกินได้ได้ครึ่งนึง
เจ้า
แต่ก็ยังมีอีกขนาดยังอีกสองสุดนะซื้อมา
สามชุดนี้ใช้เวลากินนานเท่าไหร่ละเจ้า
สามสุดนี่กินได้
นี่ประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
สามสุดนี่กินได้เดือนได้เดือนครึ่ง
เจ้าเจ้าเดี๋ยวครบสิบชุดเมื่อไหร่แล้ววิ่งได้เลย แข็งแรงนะเจ้าอย่างไรก็ตามแต่ขอบคุณมากนะเจ้าขอบใจหลายๆที่ที่เชื่อมั่นในยาของหมอแก้มหอมอย่างไรก็ตามแต่นะครับขอขอบคุณเอื้อยคำเมืองแสงพระจันทร์นะครับที่ร่วมกันทำบุญนะครับแน่นอนเมื่อเรามีสมาชิกใหม่สุขภาพร่างกายดีขึ้น นอกเหนือจากบุญที่เราจะได้รับร่วมกันแล้วสุขภาพของผู้ป่วยก็ดีขึ้นขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณนะครับ